หวาย ผ้าคีริ้ว ทุกอย่างครบนะคะ มาเอามา เขาแรง ผักว่านี่กินจากตอนอยู่อ่ะ อืม ยังโดนกินเถื่อ แซ่บไปเลย ช่องลูกอีสานแฟมิลี่เนาะจ้ะเป็นช่องใหม่เนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้จะพามากิน ซีนจุหรือว่าซอยจุเนาะ หากินยากเด้ สดๆเลยมื้อเช้านี่ไปเอามา พุ่นน่ะตับ หวาย ผ้าคีริ้วทุกอย่างครบนะคะ มาเอามาเริ่มกันเลยเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา แนวอาวุธของเฮาเนาะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อค่อยเป็นค่อยไปเด้อ อืม พุ่นน่ะ เสียง ปาดเนื้อดังสวบสวบ สดอีหลี อืม พริกนะคะลูกโดด วางลงอย่างนี้เนาะ ลูกโดดเนาะ อ่ะคำแรก คำแรกไปเลย เอาอย่างผักขี้ริ้ว ผักขี้ริ้ว ต้องกินมันกันนะ จ้ะ อืม อืม เอาลูกโดดไปก่อนเลย อืม หวาน หวานเลยจ้ะ เดี๋ยวสดเจียวกัน เจียวบ่ขมมันไหนวะ ขออนุญาตเด้อ ใส่เพี้ยลงไปอีก อืมหวานหรือลืมหยัง ลืมดับข้าว แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ แป๊บหนึ่งเด้อ จะกินเนื้อกินหยังต้องดับข้าวกันเนาะ ยาแก้ไอ ต่อกันเลย อืม เขาแรงด้วยเนี่ย เขาแรง ผักว่านี่กินจากตอนอยู่อ่ะ อืม ยังโดนกินเถื่อ แซ่บอีหลี มุ่มม่ามแน่แล้วจ้ะหิวข้าวบ่ทันได้กินข้าวอยู่แต่เช้าพุ่น จัวลูกสินอน เอาลูกโดดไปเลย ทอด สะใจ อืม ตับ อืม เผ็ด เผ็ดก็เผ็ดแซ่บก็แซ่บ โอ้ย กินแต่ตับมันคาวเด้ ผู้ใดบ่เคยกินให้สิกินแต่ตับบ่ให้บ่แนะนำ คาว ผักขี้ริ้ว ห่อดีกว่าวะ อีสานของแท้เด้อเว้าจุดปุดจุดปุดนี่ ผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ อืม ลืม กินข้าวนำเนาะมันสิเป็นซัง เพลีย พยาธิหลายเด้ กินผักหลายๆ ช่วยขับถ่ายได้ดี ขับพยาธิ มาจ้ะ อืม อืม ลูกโดดเนาะ อืม เรียกว่ากินจับกินแจบด้วยจ้ะ มันแซ่บเด็ด ลืมเอาช้อนมานำ เผ็ดก็เผ็ด ผู้ใดท่านกินข้าว มาเด้อ ตื่นตั้งแต่ตีห้า ที่แถวนี้มันบ่มีขายไหมต้องไปพุ่น บักไกลสามสิบกิโล แถวนี้เขาเจ้าว่าขายปนกันได้หมูกับงัว เขาเจ้าแยกกันขาย มุสลิมเนาะ อืม กินไม่หมดดอก ผู้เดียว เจ้าก็โค้มขมส้มสม อืม มาจ้ามาแซ่บน้ำกัน สดสดเลยจ้า ใส่ลูกโดด อุ้ยเอาลูกไง เอาลูกหน่อยๆแล้วมันเผ็ด อืม เผ็ด จิ๋วจิ๋วแต่แจ๋ว อืม ลืม เนื้อทอด ตับ อืม โพดคัก โพดแล้ว เว้าบ่เก่งเด้อจ้า แต่กินเก่ง <laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจ้าจะฮักกันแพงกัน ช่องใหม่เนาะ คุณแม่ลูกอ่อน บ่มีเวียกบ่มีงานเนาะ ว่าเป็นกินผู้เดียวบ่แซ่บ กินผู้เดียวก็แซ่บเด้ หรือหิวข้าวซั้นดอก อืม หิวข้าวจนสั่น อย่าว่ากันเด้อจ้า อาจจะมุมมามนิดนึง บ่ไหวอีหลี ผ้าขี้ริ้ว ข้าวอ่ะ กินบ่ได้ อืม ซอยต่อ คิดว่าตัวน้อยๆส่ำนี้สิกินได้หลายปานใดเอ้า กินได้บ่หลายดอก กินส่ำอยากล่ะเนาะ กินส่ำพอหอมปากหอมคอเนาะจ้า เดี๋ยวพยาธิมันสิหลาย กินหลายบ่ดีดอก มันเปลือง <laughs> มันเปลือง เอาไว้แต่กินมื้อหลังเนาะ เอากินไป กินไปก่อน กินซ้ำไหว อ้าว ตับไม่มี ตับว่าในหั่นอยู่ อืม แต่เนื้อนี่แหละ ไทยแน่ลาวแน่เด้อจ้ะ อืม อืม ลูกโดดก่อนเสียไปใส่ ชิลี่ชิลี่ บักพริกเนาะ ใส่จักเผ็ดกันนะ อืม มีทั้งหน่วยไง กินไม่ได้หรอก เอาหรอเนาะจ้าคือสิอิ่มแล้วล่ะ บ่ไหวแล้ว ว่าจะกินมื้อหลัง ผิดพลาดประการใด คอมเมนต์มาเด้อจ้า แนะนำกันมาได้ ส่องไหม คนทำมาหากินเนาะว่าว่ากันเนาะจ้าเนาะ สนับสนุนกันเด้อ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดี